คืนได้
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Blox Fruits เหมือนเดิม แต่ที่ จะ run ดื้อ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 
จอมเวทแห่งจองจินไก่
run ไปแหละ
ที่สารวัตรมาตามหานายน้อยขอรับ
มันจะแอบอยู่ตรงไหนมันเนียนมากแน่นอน
ขาว
ท่านผู้นำก็อยู่ที่นี่เลย
เขาจะไม่เห็นเราแฮะ
เรื่องอะไรกัน
เดินด้วยนะ โอ้
ข้าคิดว่า
ทุกคนเขาเดินผ่านเรา
ถูกโดนวิชาแปลวิญญาณขอรับ
เฮ้ย
อะไรนะ
โอ้ โอ้ เอ้าฮินเหรอ ถามอยู่นี่เอ้ามาไอ้หนูเปิด PVP ซะ โอเค โอเค เปิดก็ได้ เปิดก็ได้ ทำไมต้องฆ่าด้วย โอ้ย โทษทีมือลั่น ไอ้หนูโทษทีนะเมื่อกี้มือลั่น
อยู่ที่จอมปลวกวัง
เอาอีนี่นี่ แย่มากเลยนะ เดี๋ยว ส่งผลให้หน่อยสิครับ ผมไม่มีผล เร็วครับส่งผล
ตรงนี้ เป็นทางไปสู่วังหลวง หรือผู้ที่เป็นดันจูตัวจริง
เอาบอลไปเป็นล้อเล่นนี่ยิงเล่นเล่น
จะอยู่ในวัง
ยิงเล่นไม่ได้นะครับ ยิงเล่นไม่ได้นะ ยิงเล่นไม่ได้ ไม่จะยิงเล่นไปละ
ข้ามาจากจอมหลวง
เอ้ยไปผิดทาง
มีธุระเป็นเมืองอีกแล้วสินะขอรับ
ว่าไง ตามมาดิ เอาไอ้หนูตามมา ไปจะ Farm เลเวลต่อไหม
เปิดหน้าด้วยขอรับ
ครับ ไปเกาะไพเรตเหรอ
เปิดทางอยู่นี่เงยหน้าขึ้นให้เห็นหน้าด้วยขอรับ
ต้องไปเกาะไพเรต ไหมครับ ไอเกาะที่มัน
ดีนะมันแปลกๆไม่ได้ส่ง
เกาะที่มันจะต้อง มันจะมีหีบเยอะๆอะครับ
อะไรอีกอ่ะ
โทษทีตั้งใจ เอาอีนี่ อย่าเพิ่งเปิด PVP ขอโทษที
นั่นผู้แปลวิญญาณ
เอาตัวที่สามารถอะไรที่สุด ตรงนี้มันก็ ขอยิงแป๊บ
เหม็น ทำไมมันเหม็น แม่หู
มันยังไม่ตายเลย แกจะต้องมาช่วยตีหน่อย
โดนมาหลายมีดแล้วนะไม่ตาย
ก็เป็นคนเก่งอยู่แย่
ไม่ใช่การฟันไม่ใช่การแทง
ก็มันเป็นดาบต่อสู้
แกตายอีกแล้วนะไอ้หนูแกมันกาเกินไปเอา มึงว่าเราอีก
ก็อีกฝ่ายก็เป็นจอมเวทเก่งเหมือนกัน
น้ำ มีแต่น้
เร็วๆมันใกล้ตายแล้ว
ำน้ำค่ะ
แค่อีก50เลเวลเอ้ยไม่ใช่สิอีก
ไม่ต้อง
ข้ากำลังจูของเจ้าอยู่ในวังสินะ
ประมาณ 20 กว่าเลเวล อืม10กว่าเลเวลนี่แหละ
ศิลาน้ำแข็งหรือเปล่านะ
อัปเกรด Blox Fruits กับเลือดและก็หมัดไว้รอเลย
เจ้าว่ามีของแบบนั้นใช่ไหม ข้าจะตามหามัน
ครับผม
และไม่ให้นางกลายเป็นแบบเจ้า
ไม่งั้นแกจะตาย เข้าใจไหม ไอเด็กน้อย ฉันรู้สึกว่าแกจะต้องไป Farm แกะเกาะของแกแล้วล่ะ แกจะได้เลเวลเยอะอยู่ งั้นแกก็ไป ปะตามฉันมา เอ้ย แต่ว่า งั้นต้องนำเข็มทิศไป คุณต้องมาช่วยผมด้วยนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เอ้ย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 ตกน้ำตกน้ำ
เขาพยายามเข้าวังหลวงขณะบุกเบิกไหมล่ะ พวกเจ้าจัดการเขาเลย พวกข้ามีบังอาจ จู่ๆก็มีจอมเวทโผล่มาแต่แจเวทมนต์จัดการเขาขอรับ จอมเวทจากตระกูล
อืม
น่า
มันควรจะใช้เวลาไกลใช่ไหมครับ
ที่แปลงร่างด้วยธาตุสีน้ำเงินแต่ว่า
อืม
ข้าเห็นที่มือของเขาชัดเลยขอรับ
ใช่ไอ้หนู
รู้อยู่แล้วว่ามี
ก็เป็นการซัดพลังเวทกระสุนกัน
วิชาทันซูขอรับ
เป็นเอกลักษณ์ของ
อะไรนะ
วิชาทันซู
วิชาทันซูขอรับ วิชาทันซูไม่ผิดแน่ขอรับ เขากวัดแกว่งพลังด้วยดาบขอรับ
ไปเลย
ศิลปะป้องกันตัวทันซูเป็นวิชาที่นักซูเคยใช้ยังมีจอมเวทคนอื่นที่ใช้วิชาทันซู
ที่ฉันเปิดฮาคิสังเกตเอง
ไม่มีคนใช้เพราะมันวิชาที่ยากไง
ลงไปเหอะไอ้หนู
เออในแจ็คเลยเก่งไง
มันเป็นคนสอนไม่ใช่หรอ
นะมันฝึกเอา
เอ้ยไอซอสปอน
ว่ากับผู้แปลวิญญาณของข้า
ที่เกาะกลาง
ไอ้แก่มันเป็นคนเอาไปเลี้ยง
ข้าเลยมาตรวจสอบ
เอาไปเลี้ยงแต่ไม่ได้เป็นคนสอนวิชานี้
ว่าเขาเป็นใครด้วยตาของตัวเอง
ไอ้แกไปก่อนเลย
รู้ได้ไง
เดี๋ยวฉันจะไปเกาะกลาง
เช่นนั้นเริ่มจาก
เอ้ยเดี๋ยวผมรอตรงนี้ครับโอเค ฉันไปแล้ว ลาก่อน มันอยู่ไหนอะ เอ้ยอยู่แล้วนั่น
น้องมันใช่ไหม
ไม่ใช่
เดี๋ยวบนหนึ่งเดี๋ยวมา
ไม่กล้าเข้าไปดู
ชายผู้นี้ คือจิวจูลูกน้องท่านไม่ใช่เหรือครับ
ลาก่อนนะ เดี๋ยวกลับมาไอ้หนู
ใช่เขาสิ
แป๊บหนึ่งไปเลเวล100เองแกจะมาตีไหม
ตามศพเขาไปหน้านะแล้วให้ทุกคนกลับไป
ไม่อะ
ขอรับ
ไม่เอาเข้าหัวเหรอ ไม่ครับ งั้นก็ไม่ต้องเอา
จินวูก็อยู่กับข้าตอนที่เกิดการแปลวิญญาณ เขาเองก็สับสนอยู่เช่น
เออฆ่าบอสแล้ว
การแปลวิญญาณครั้งนี้เป็นเรื่องที่เขาเองก็ไม่
ฉันสู้แป๊บหนึ่งแล้วไอ้หนู
ในเมื่อเรื่องนี้เกิดขึ้นในชอนบุกวันเขาจัดการเอง
มันตายแล้วกำลังไปหา
ทรงดีจะเข้าไปด้วย ได้ขอรับ แต่ยังไง
เดี๋ยวฉันไปเกาะไพเรตก่อนแล้วกัน
หากต้องการความช่วยเหลือ
เดี๋ยวนะครับ
บอกข้าได้
เดี๋ยว
ทุกเมื่อนะ
เดี๋ยว
ไม่รู้อาการออก
อย่าพึ่ง
ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ด้วยกันใช่ไหม
ผู้แปลวิญญาณที่ถูกท่านแล้วนั้นหรือ
โอ้ยฉันขี้เกียจรอเนี่ยมันช้าเกินไป
โชคดีที่ถูกจับได้ ให้กลายเป็นหินตายไปแล้วนี่เขาบอกหรือเปล่าว่าผู้แปลวิญญาณคือใคร เขาคือจอมเวทชอนหมู่ควัน กิวจูพะยะค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันตกน้ำ
กิวจูกลายเป็นผู้แปลวิญญาณงั้นหรือ
ฉันจะรอแกให้แกไปเก็บเงินครับแป๊บนึงครับ
เช่นที่กิวจู ถูกจับได้ในชนหมู่ควันเดือนถูกจับได้ที่หน้าวังหลวง เขาเกิดคลุ้มคลั่ง และพยายามข่มขู่
ผม รอมานานแล้วแล้วเดี๋ยวผมไปหาครับ
เอง แสดงว่าคือจอมเวทผู้หนึ่ง
เฮ้อ
และฆ่าเขาด้วยวิชาทันซูพะยะค่ะ จอมเวทคนนั้นเป็นใครกัน
ในนี้ผมไม่มีอะไร
แห่งชอนลูกวันก็คือนักสู้ นักสู้ แล้วนักสู้ปรากฏตัวอีกครั้งแล้ว นักสู้นักฆ่านักสู้หรือ จอมเวทที่ปรากฏตัวหน้าวังหลวงเมื่อคืนนี้ใช้วิชาทันซู นั่นคือวิชาที่นักสู้ใช้ยังไงล่ะ ไม่
แล้วจะเป็นผู้หญิง
เดี๋ยวก่อนนะ นักสู้ตายไปแล้วนี่
โอ้ยเฮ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 ้ยมันตามพวกลีโอพาร์มาเลยเหรอวะเนี่ย เดี๋ยว
พูดถูกแล้วล่ะ ร่างนางไม่แล้วก็จริงแต่วิญญาณยังอยู่
โอ้ยโอ้โห มันรุนแรงมากเลยเปลี่ยนเซิร์ฟเถอะเพื่อนมันลากเพื่อนมาทำไมวะเนี่ย
แต่นักสู้เป็น
อย่าพึ่งอย่าพึ่งฆ่าฉันนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ร่างสูง
รุนแรงรุนแรง
ผ้าสีเงิน
จ้าเฮ้ย
แปลวิญญาณยังไงล่ะ และแปลวิญญาณเข้าร่างชายตัวสูงที่
โอ้ย
อ๋อ งั้นนางคงแข็งแกร่งขึ้นนะเจ้าค่ะ
งั้น combo มั่วๆเลยแล้วกัน
แต่เดิมมักสู้คือยอดฝีมือเมื่อได้รับร่าง
ฮะ combo มั่วๆมันได้เหรอ
กลายเป็นยอดฝีมือที่เป็นคนเดียวได้
ครับ สู้กับลีโอพาร์ดมันก็อย่างนี้แหละ
ผู้อาฆาต
นัวมาก
เป็นการ บุคคลที่เผาร่างของนาง แต่กวาดล้างลูกสมุนของนางได้
โอ้ยเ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 อ้ยชอเอ้ยเอ้ยมันมาก เฮ้ยลีโอพาร์ดอย่าพึ่ง
ไหนออกไปของนักสู้ผู้ทำพลาดสีน้ำเงินคิดว่าไม่
รู้ใช่ไหมคนเดียวกัน
ในฐานะยอดฝีมือไร้เทียมทาน
ลีโอพาร์ดอย่า
คือทรงริม ได้ยินว่า
แสงอย่าแจม ไม่เกี่ยว
เช่นแน่ ผู้แปลวิญญาณเพิ่งถูกจับได้ไม่ถึงครึ่งวัน
อุ้ย
ถ้าเกิดข่าวลือไร้สาระเช่นนั้นแล้ว
ก็อดไอ้ superhuman เหรออุ้ย
ปกติข่าวลือเช่นนี้จะถูกใส่ไข่และแพร่ไปหลายที่
combo เก่งมากเลยนะไอ้หนู
มันก็ไม่ใช่ข่าวลือ
ไอ้
นี่เหรอ
ที่ไร้มูลนะได้ยินว่าจอมเวทที่ข้ากิน
แก
ข้างเดียว
อยู่ถึงวิชาคันซูและวิชาที่นักสูใช้ก็คือวิชาคัน
แล้วไม่ผ่านแล้วลูกใส่โทรศัพท์
แป๊บหนึ่ง
ซูนี่แหละนักสู้ชั้นกลางคนใช้คนเดียวเหรอ
เฮ้ยลีโอพาร์ดใกล้ตายแล้วไอ้หนู
แล้วโทรศัพท์แม่ไปไหนอะ
ฮะลีโอพาร์ดใกล้ตายแล้วเหรอโอ้ยตาย
ได้ทันทีเช่นกันหากได้ฝึกฝน หากข้าได้ยินเรื่องเพ้อเจ้อเช่นนั้นในตรงริง
ลีโอพาร์ดใกล้ตายแล้วอ่ะ
ข้าจะถือว่ามันออกจากปากเจ้าดัง คอยปรามด้วยล่ะ
ลีโอพาร์ดหายอ่ะ ไอลีโอพาร์ดชั่วไอชั่วร้าย
พอได้รู้ว่าผู้แปลวิญญาณไม่ตายแม้แต่น้อยข้าโล่งใจจริงๆเจ้าค่ะ แต่ว่าทำไมของของนายน้อยถึงไปอยู่ที่นั่นล่ะเจ้าคะ
เราหาตัวอยู่เมื่อเจอเขาก็
หายไปไหนวะ
สีหน้าท่าน ไม่ดีเลย
โดนไหมเนี่ย ลีโอพาร์ดหาย หาลีโอพาร์ดไม่เจอ
ท่านกลับไปรอ ที่บ้าน
โอ้ยใช้ combo ไม่เก่งด้วย มั่วๆไปก่อน เอาลบเก่งมากเลยนะไอ้ นี่โดนเอ้ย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 จะตายจะตาย
ตกใจมาก
ถอยก่อน
เลยดูเหมือนขนมยักษ์กวาที่กินไปเมื่อคืนสักเล็กน้อยเจ้าค่ะ พอได้ยินว่านายน้อยถูกแปลวิญญาณข้าก็ตกใจมาก จนเหมือนวิญญาณข้าหลุดแล้วกลับเข้าร่าง เฮ้ย
ตามมาทันนะ
ทำอะไร
ท่านกลับเข้าร่างเรียบร้อยดีใช่ไหม
แป๊บหนึ่งนะทุกคน
ใช่แม่บ้านคนนั้น
อย่าเราต้องรอเพื่อนเราสู้ไม่ได้นะมันเสียเวลา
ไม่ใช่เจ้าค่ะแม่บ้านพักเจ้าค่ะ ท่านอย่าไปทุบหลังคุณชายลำพูนสักทีที่มาทำให้ข้าตกใจเช่นนั้น
เอ้ยจะไปแล้ว มันเกือบตายแล้วไอ้เพื่อน
ท่านทุบหลังข้าเลย
แกก็ช่วยไม่ได้เพราะแกกระจอก
หากเป็นแม่บ้าน ข้ายอมให้ทุบ ทุบเลย
แม่บ้านผักมือหนักนะเจ้าค่ะถึงเป็นท่านผู้นำก็เจ็บได้นะ
ข้าจะไม่คร่ำครวญว่าเจ็บเลยสักนิดลุกเข้ามาเลย
เพื่อนมันเหรอวะ พ้นแสง กับลีโอพาร์ด
ข้าเอง
เดี๋ยวมาแล้วถึงแล้ว
เป็น ทีหนึ่งแล้ว
ทำไมเจ้าคะ ท่านจะทำอะไรผิดต่อข้างั้นหรือเจ้าคะ ถ้าเป็นเช่นนั้นเอาคืนไปเถอะเจ้าค่ะตีข้าด้วยสิเจ้าค่ะ เชิญเจ้าค่ะ บอกให้ตีเลยเจ้าค่ะ
<laughs> เฮ้ยทีนี้ก็รวยแล้ว
ข้าไม่อยาก ทำให้ท่านต้องเจ็บขอรับ ข้ามีหลายสิ่งที่ต้องปกป้อง จึงอาจต้องใจร้ายไร้ความปราณีทำให้ท่านเจ็บปวด
ฉันตายไปหลายรอบแล้วเพราะอีลีโอพาร์นั่น
แต่ใจจริงแล้ว
มันหายไปไหนก็ไม่รู้
ข้าไม่อยากทำร้ายท่านเลยขอรับ
คนนี้ใช่ไหม
ลีโอพา
ที่ถาม
มีอายุ
ร์ดมัน
ข้าเมื่อวาน
แล้วนะ
เสือก
เรื่องของยายท่านจาง
แต่หน้าเขาสวยจริงๆนะ
มันออกยัง
เจิง ท่านหนักใจไหมเจ้าคะ
เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นหลายเรื่อง แต่ในฐานะผู้นำของที่นี่ ข้าไม่อาจทำตัวเป็นกลางได้เลย โดนตีทีหนึ่งแล้วข้าก็ควรได้สติ และแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้ดีขอรับ นานๆครั้งช่วยเป็นแม่บ้านข้า และมาตีข้าหน่อยนะขอรับ หากเป็นท่าน
โอ้หวัดดี
ข้ายอมให้ทำขอรับ
พี่มาก่อน Is my friend.
เอ้า ทำไมมาอยู่นี่ ข้าตามร่องรอยมนต์ดำตามที่อาจารย์ฮอยอมสั่ง แต่ว่าข้าเจอมันที่นี่ อ๋อ ข้าลืมไว้สินะ อ๋อ ไม่มีกำไลแล้วเจ้าไม่เป็นไรหรือ ใช่ ข้าปกติแล้ว นั่นสมบัติตระกูลจินข้าเกือบทำหายแล้วสิ
ลีโอพาร์ดน่าจะไปแล้ว
ขอบใจนะที่เจอมัน ยังมีอีกอย่างที่เจ้าทิ้งเอาไว้ ไม่ได้มาหามูด็อกหรอกหรือ แล้วมูด็อกล่ะ ข้าพบนางหลบซ่อนอยู่ในป่า นางบาดเจ็บ เลือดไหลเยอะเลยด้วย มูด็อก
มา เดี๋ยวฉันจะช่วยแกเอง
เอ้านายน้อย ท่านหนีไปแบบนั้นคนเดียวได้ยังไงกันเจ้าคะ
ฮะ
อ่ะ เอ้ย
โธ่ก็ท่านทิ้งข้าไว้แล้วหนีไปคนเดียวได้ยังไงเจ้าคะ
เฮ้ยเดี๋ยวก็ตายหรอก
ก็จริงด้วยข้าหนีไปสินะ
เจ้าค่ะถึงเราจะมาหลบฝนแต่นั้นโชคร้ายที่ได้พบเห็นมนต์ดำแต่ต้องขอบคุณนายน้อยที่ทิ้งข้าข้าน้อยมูด็อกจึงเกือบถูกพวกแมลงวิญญาณกินไปชิ้นๆแล้วเจ้าค่ะ
เฮ้ย แตกแล้วไอ้นั่นมันตายแล้วนะ
ข้าขอโทษนะมูด็อก
ปลอดภัย
ข้ากลัวมากไปหน่อยนะเลยกะเอาตัวรอดคนเดียวจนหนีไปซะได้ <laughs> เรายุนเกือบฆ่ามูด็อก เราเข้าใจผิดคิดว่านางเป็นผู้แปลวิญญาณ หากยุนไม่รักษาให้นางทันที นางคงตายไปแล้วอ่ะ อ๋อยุนเจ้าทั้งช่วยชีวิตมูด็อกเอาไว้ทั้งรักษาให้นางด้วยขอบใจมากนะ
ไป ไป
เจ้าทิ้งมูด็อกไว้แล้วหนีไปจริงหรือ
มา
เขาแย่งศัตรูผมอ่ะ
ถ้าข้าสู้จะได้อะไรนอกจากตาย เราก็ต้องเอาตัวเองรอดกันบ้าง ทำไมมองข้าแบบนั้นไม่ได้คิดแบบนั้นหรือ
ยังไงเสียข้าก็ไม่เป็นไรนายน้อยก็ไม่ได้เป็นอะไร โล่งอกไปทีเจ้าค่ะ
โอ้ยอุ้ยไม่กอดตกน้ำ
ได้ยินว่าไปซ่อนตัวที่ดันทยภพ รู้หรือเปล่าว่าผู้นำตัดสินใจให้โซรินยอมรับความเสื่อมเสียที่เจ้าก่อ โอ้ย น่าเบื่อจริง ข้าไม่ใช่คนของโซริมซะหน่อยเขาทำแบบนั้นทำไมอีก15
นี่คือการบูลลี่ผลแสง
วันจะถึงการประลองกับองค์รัชทายาทจนถึงวันนั้นอย่าเข้ามาในป้อม และอย่าสร้างปัญหาด้วย ทำตัวให้เหมือนตายไปแล้ว
ขอบพระคุณเจ้าค่ะที่ช่วยรักษาข้า
ถูกถอดกำไลแล้วแต่ก็ยังดูปกติอยู่ ดูเหมือนตอนนี้เขาจะควบคุมพลังเองได้แล้วสินะ ครั้งนี้เขาก็เสี่ยงตายและได้สิ่งที่ต้องการแล้ว
มาดูกันใครจะเร็วกว่ากันผลแสง
ข้างกายเขาก็มีเจ้า
รู้สึกเหมือนกับกำลังรอรหัสเราอยู่
หากข้าเป็นตัวปัญหา
รอเราอยู่โอเคไปกัน
น่าจะปล่อยให้ข้าตายไปนะเจ้าค่ะ
ครั้งหน้า ข้าอาจทำเช่นนั้นก็ได้
แต่แอดให้หมดเลย
หมูด็อก
เจ้าข้านายน้อย
ข้าไปนะ ปลอดภัยดีไม่ได้รับบาดเจ็บครับ
โล่งอกไปที แล้วเขาได้เห็นหรือเปล่าว่าใครอยู่กับเยจูตอนที่มีการแปลวิญญาณคนนั้นอาจเป็นคนที่พันผ้าสีน้ำเงินก็ได้
เดี๋ยวฉันเปลี่ยน
เขาว่ามัวแต่ยุ่งกับการหนีเลยไม่เห็นขอรับ
แล้วเด็กรับใช้ที่อยู่ด้วยกันล่ะ นางได้เห็นเวทมนต์ของผู้นั้นหรือเปล่า
หมูด็อกเนี่ย ถึงเห็นก็คงไม่รู้ขอรับว่าคืออะไร
นี่เดี๋ยวฉันจะเอาพวกเธอลง YouTube นะ
นางเป็นแค่บ่าวธรรมดาที่ไม่รู้เวทมนต์นี่ขอรับ
มือเจ้าทำไมเป็นเช่นนั้น
อ๋อเนี่ยนะ
บาดเจ็บเหรอ
เมื่อคืนข้าแตะทั่วฝ่ามือดำก็ยังเหลือฤทธิ์มนต์ดำอยู่
ไป เราจะไป jungle กันนะ โอเค let's go
แต่ไม่เป็นไรมากขอรับ
โอเคฉันไปก่อนแล้วกัน
ขอตัวก่อนนะขอรับ
เฮ้ย
ไปไว้ เขาก็ขับออกไง
เอา
เรียกข้ามาทำไมอีกครับ
อุ้ยใจ
ของขวัญแต่งงานข้ามาถึงแล้ว ได้ยินว่าคุณชายดังกูนำมันไปหรือเจ้าคะทำแบบนั้นทำไมเจ้าคะ คิดว่าข้าเห็นมัน แล้วจะทำลายมันทิ้งเลยทราบไหมหรือเจ้าคะ
อันนี้ฉันเปลี่ยนเป็นการวิ่งเร็วขึ้นแล้วกันนะ
ข้ากะจะเก็บรักษาไว้ให้และคืนให้ตามเดิมในการแต่งงานครั้งหน้านะครับ
ไว้ใส่ที่โมจิแล้ว
ทิ้งให้หมดเถอะเจ้าค่ะ ข้าจะไม่แต่งงานกับใครทั้งนั้นแล้วเจ้าค่ะ
โอ้อย่าอับอายเกินไปเลยนะขอรับ การแต่งงานนี้ ถูกเตรียมการเงียบๆแทบไม่มีข่าวออกไปเลยขอรับ
จริงหรือเจ้าคะ
อืม
ชยอน
ก็ไม่ต้องอายใครเนี่ยเหรอ
ชยอน
อืม
ชยอนเห็นว่าเจ้าจะแต่งงาน
สำลักน้ำลายตาย
ได้ยินว่าเจ้าเตรียมของขวัญและหาช่างทำแหวนแต่งงานด้วยนี่นา
ไปกอริลลาคิง
ข่าวลือ ออกไปทั่วแล้วสินะ
ยินดีด้วยนะ ยินดีด้วยเจ้าค่ะ คุณชายดังกู
อ่ะไอ้สับ
ได้ยินว่าทั้งคู่จะแต่งงานกันนี่ของขวัญแต่งงานคุณชายดังกูก็รับไปแถมยังเป็นวัดแหวนแต่งงานให้กันอีก
เฮ้ยรอด้วยดิส่งผลไม่รอกันเลยแม่งพวกนี้นี่
ดูดีแบบไม่รับ
ใช่ด้วย
อ๋อเซเล
แผน
มีข่าวลือภาษาเราว่าจะแต่งงานกับดังกูอีกรอบนึงด้วย
สเซเลส
ไม่จริงใช่ไหมแต่คุณชายดังกูต่างหากใช่หรือเปล่า
ขอรับใช่แล้วล่ะเราอยู่ระหว่างการเตรียมการเงียบๆเพิ่งพูดไปนะครับ
เจ้าค่ะ
ไว้เจอกันนะ
นี่เห็นไหมข้าบอกแล้วว่าพักดังกูน่ะ
จริงชยอนคงไม่บ้าหรอกฉันจะแต่งกับดังกูอีกรอบนึงนะนะ
คุณชายดังกูทำไมถึงตอบไปว่าใช่เหรอเจ้าคะ
โอ้โห เฮ้ย ดาบเหรอ
แทนที่จะต้องโดนถูกปฏิเสธสองครั้ง
อุ้ยตาย
ครั้งที่สอง
เอ้ยบูลลี่หนู
ก็จะเป็นฝ่ายของคุณเองขอรับยังไงซะมันก็
เอ้ยนิสัยไม่ดีเลย
เป็นแค่ข่าวลือเท่านั้นน่ะ
ถึงอย่างนั้นจะไม่เป็นไรหรือเจ้าคะ
อยู่ๆก็มาโดยไม่ทันตั้งตัว
ท่านคงต้องอับอายมาก
ข้าไม่เป็นไรหรอกขอรับ
โอเคเราขอผลเขาหน่อย
รู้สึกเป็นนางเอก
ก็จริงๆนางเอกก็เป็นคนสวย
มูด็อกเหรอ
ในเรื่องอะหน้าตาน่ารัก
มาอยู่ที่นี่อีกแล้วเหรอ ท่านไม่เป็นไรใช่ไหม
เพคะ
ช่างเถอะ
เย้เราได้ผลแล้วนะฮะ
เอาไปซะ
ไปแล้วมองตัวละครงานด้วยนะ
ทรงมองหามูด็อกอีกแล้วเหรอเพคะ
เปล่านี่ ชุดนางแค่ดูคุ้นตาข้า
อ๋อ ชุดนั้นมูด็อกขายให้กับที่นี่นะเพคะ
ชุดที่เขาให้
นางขายชุดนั้นงั้นเหรอ
เพคะนางบอกว่าได้รับมาจากชายหนุ่มที่ไม่มีความคิดอะไรนางว่าเขาเป็นคนร่ำรวยคงไม่ต้องการมันคืนเลยนำมาขายนะเพคะ
องค์ชายให้
โอ้ยินดีด้วยเนาะ
หรือมูด็อกเน่ะ พูดเช่นนั้นก็ขายเลย
ขอบคุณครับ งั้นเดี๋ยวเราจะไปปิดคลิปไปฟาร์มผลดอนะครับบ๊ายบาย
ชุดผ้าไหมเนี่ยเหมาะกับหุ่นมูด็อกหรอกนะเพคะ